กลุ่มแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดรวมตัวเตรียมประท้วงตระกูลเกลเซอร์ เจ้าของสโมสรชาวอเมริกันวันนี้ กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13ET Football Variety ช่องที่จะนำสาระและข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลและกีฬามานำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกชมข่าวสารตามใจที่ท่านชื่นชอบได้เลย มีลิงก์และเวลาอยู่ที่ description ใต้คลิปวิดีโอนะครับ กราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ในวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคย เราไปเริ่มกันที่เรื่องแรกของเรากันเลย เรอัล มาดริดประกาศต่อสัญญาลูก้า โมดริชมิดฟิลด์คนสำคัญของทีมออกไปอีกเป็นเวลา 1 ปี สำหรับมิดฟิลด์ทีมชาติโครเอเชียกำลังจะหมดสัญญากับทีมในวันที่ 30 มิถุนายนที่กำลังจะถึงนี้ สำหรับมิดฟิลด์ทีมชาติโครเอเชียรายนี้นะครับกำลังจะหมดสัญญากับทีมลงในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ แต่ว่าด้วยความที่แข้งวัย 37 ปีรายนี้ยังเป็นขุนพลหลักของทีม และมีความฝันที่อยากจะแขวนสตั๊ดที่ถิ่นซานติอาโกทำให้ล่าสุดต่อสัญญากับทีมออกไปอีกหนึ่งฤดูกาล สำหรับโมดริกนะครับอยู่กับเรอัล มาดริดมาตั้งแต่ปี 2012 หลังจากที่ย้ายมาจากท็อตแนมฮอตสเปอร์พร้อมกับช่วยทีมคว้าแชมป์มาแล้วมากมายตลอดทั้ง 11 ฤดูกาลเลย ไม่ว่าจะเป็นลาลิก้า ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สโมสรโลก โกปาเดลเรย์ ซุปเปอร์โกปา ก็เรียกได้ว่าพาทีมคว้าแชมป์มามากมายเลยนะครับ โดยในถิ่นซานดิเอโกนะครับ โมดริกได้รับรางวัลส่วนบุคคลมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นทางบัลลงดอร์ในปี 2018 ผู้เล่นฟีฟ่ายอดเยี่ยมปี 2018 รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งยูฟ่า 2017 และ 2018 และคลับเวิลด์คัพ 2017 เรียกได้ว่าแกตะเก๋าของจริงเลยนะครับรายนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องต่อไปกันเลยนะครับ แฟนแมนยูเตรียมนัดประท้วงเกลเซอร์ในอังคารนี้ กลุ่มแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดรวมตัวเตรียมประท้วงตระกูลเกลเซอร์ เจ้าของสโมสรชาวอเมริกันวันนี้ เพื่อกดดันความคืบหน้าในการขายสโมสรหลังที่ยืดเยื้อมายาวนานกว่า 8 เดือน ทางด้านสื่ออย่าง Daily Mail นะครับก็ได้รายงานว่าสาวกเรดอาร์มี่จะเดินทางไปที่ร้านค้าของสโมสรที่อยู่ที่โอลด์แทฟฟอร์ดในเช้าวันอังคารนี้ตามเวลาที่อังกฤษนะครับ ซึ่งเป็นเวลาที่ใกล้เคียงกับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองจะเปิดจำหน่ายเสื้อการแข่งขันฤดูกาลใหม่อย่างเป็นทางการ เพื่อแสดงความไม่พอใจถึงตระกูลเกลเซอร์ หลังการเทคโอเวอร์สโมสรไม่มีอะไรคืบหน้า ทั้งที่ผ่านมาถึง 8 เดือนแล้ว หลังจากที่การประกาศขายเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว โดยในตอนแรกนะครับกองเชียร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้คาดกันว่าการเทคโอเวอร์ควรจะเสร็จสิ้นก่อนที่ตลาดนักเตะในซัมเมอร์นี้จะเริ่มขึ้น ซึ่งทางแฟนบอลของปีศาจแดงเอง ก็มองว่าปัญหาการเทคโอเวอร์ที่ยังไม่ลุล่วงเนี้ยส่งผลกระทบต่อให้การพยายามใช้เงินเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ของกุนซือเอริกแทนฮากขณะที่ทางด้านของปีศาจแดงเอง ก็ปฏิเสธที่จะให้ความเห็นในกรณีดังกล่าว แต่ก็ยอมรับว่าแฟนบอลมีสิทธิ์ที่จะประท้วงอย่างสงบ ก็ต้องรอติดตามรับชมกันต่อไปนะครับว่า เรื่องนี้จะจบลงอย่างไร และการที่มีเจ้าของเป็นตระกูลเกลเซอร์เนี่ยส่งผลกระทบต่อกุนซือเอริกแทนฮากในการซื้อขายนักเตะมาเสริมทัพจริง ๆ หรือเปล่า เรามาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายของเราเลยนะครับ สื่อดังได้ยืนยันว่าลิเวอร์พูลเลิกมองหาแนวรุกเพิ่มเติมในตลาดนักเตะแล้ว ทางด้านเจมส์เฟียสนักข่าวชื่อดังสายลิเวอร์พูลได้ยืนยันแล้วว่าเยอร์เกนคล็อปไม่สนใจที่จะเสริมนักเตะใหม่ในแนวรุกแล้ว หลังจากที่เจ้าตัวนะครับได้นักเตะครบตามที่ต้องการเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งซีซั่นที่ผ่านมาทีมหงส์แดง ได้จัดการคว้า 2 กองหน้าอย่างดาร์วิน นูเนส โคดี้ กัปโป เข้ามาร่วมทีมโดยมีค่าตัวรวมกันประมาณ 100 ล้านปอนด์ท่ามกลางปัญหาในแดนกลางตลอดทั้งฤดูกาล ด้วยเหตุนี้นะครับทำให้ในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ เยเกนคล็อปจึงเน้นมองหามิดฟิลด์เข้ามาเสริมทัพ โดยพวกเขาเพิ่งจะได้เปิดตัวแม็กอาริเตอร์ไปเมื่อ 3 สัปดาห์ก่อน ซึ่งเฟียสก็ได้ยืนยันผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวแล้วว่า ดูเหมือนว่าทางลิเวอร์พูลจะไม่ซื้อกองหน้าเพิ่มเติมแล้ว โคดี้ กัปโปคือตัวแทนของฟิมิโน คล็อปยังคาดหวังให้นูเนสระเบิดฟอร์มเก่งในขณะที่โชต้าและดีอาร์สซึ่งน่าจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากช่วงพรีซีซั่นหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักมาเมื่อซีซั่นที่แล้ว สำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลหรือหงส์แดงนะครับก็ต้องมาติดตามรับชมกันว่าในซีซั่นที่กำลังจะถึงนี้จะสามารถเรียกฟอร์มกลับคืนมาได้หรือไม่ ก็เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ